สวัสดีครับพบกับสุรการลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่ครั้งแล้วนะครับปอนมัดตั้งค่าตัวมิลอสเคอร์เกส 45 ล้านปอนด์ลิเวอร์พูลต้องจ่ายหากหวังคว้าตัวแบ็กซ้ายดาวรุ่ง ลิเวอร์พูลนะครับยักษ์ใหญ่ศึกเวทีพรีเมียร์อังกฤษตกเป็นข่าวเชื่อมโยงกันอย่างต่อเนื่องกับมิลอสเคอร์เกสแบ็กซ้ายดาวรุ่งชาวฮังการีของสโมสรปอนมัด โดยมีรายงานบ่งชี้ว่าหงแดงเป็นตัวเต็งที่จะคว้าตัวนักเตะรายนี้มาร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับ ล่าสุดความเคลื่อนไหวสำคัญในตลาดการนักเตะของเคอร์เกสคือการที่ปอนมัดนะครับได้ตัดสินใจตั้งค่าตัวของนักเตะในวัย 21 ปีรายนี้เอาไว้แล้วตามการรายงานจากไอนิวสื่อชื่อดังของอังกฤษระบุอย่างชัดเจนว่าปอนมัดได้ประเมินมูลค่าของมิลอสเคอร์เกสเอาไว้ที่ 45 ล้านปอนด์ซึ่งเป็นราคาที่ลิเวอร์พูลจะต้องพิจารณาหากต้องดึงตัวเขาไปเสริมทัพ แม้จะมีกระแสข่าวและความเชื่อมโยงอย่างหนักรวมถึงเสียงสนับสนุนจากผู้สันทัดกรณีอย่างเอียนไรท์ตำนานไอ้ปืนยาอาร์เซนอลที่มองว่าดีลนี้น่าจะเรียบร้อยแล้วหรือโจนาธานน็อกคลอปนักข่าวจากเดอะไทม์ ที่จะประหลาดใจหากลิเวอร์พูลพลาดการเซ็นสัญญาแต่ไอนิวนะครับก็เสริมว่าลิเวอร์พูลยังไม่ได้มีการยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการให้กับปอนมัดแต่อย่างใด รายงานยังระบุด้วยนะครับว่าลิเวอร์พูลกำลังพิจารณาตัวเลือกอื่นที่มีค่าตัวถูกกว่าด้วยนั่นคือจาเรลฮาโต ดาวเตะสารพัดประโยชน์ของอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมนอกจากลิเวอร์พูลแล้วนะครับมิลอสเคอร์เกสยังได้รับความสนใจจากหลายสโมสรชั้นนำทั่วยุโรปได้แก่อาร์เซนอลแมนซิตี้เชลซีเรอัลมาดริดแอตเลติโกมาดริดนาโปลีและเอซีมิลานซึ่งต่างก็จับตามองสถานการณ์การย้ายทีมของเขาอย่างใกล้ชิด มิลอสเคอร์เกสนะครับแบ็กซ้ายที่ได้รับคำชมจากผู้เชี่ยวชาญเคอร์เกสสร้างความประทับใจอย่างรวดเร็วตั้งแต่ย้ายมาร่วมทีมปอนมัดโดยพิสูจน์ตัวเองว่าเป็นหนึ่งในแบ็กซ้ายที่โดดเด่นที่สุดในพรีเมียร์ลีกด้วยวัยเพียงแค่ 21 ปีเขามีสถิติการลงเล่น 36 นัดทำได้ 2 ประตูและ 6 อาซิสต์ในฤดูกาลนี้เป็นผู้เล่นที่มีความสมดุลทั้งเกมรุกและการป้องกันเขาเข้ากับระบบที่เน้นความรวดเร็วดีๆ ส่วนทอยดีนี่ครับอดีตก็น่าชื่อดังถึงกับเอ่ยกล่าวชื่นชมว่าสำหรับผมแล้วเขาเป็นหนึ่งในแบ็กซ้ายที่ดีที่สุดในโลกฟุตบอลไปแล้วพร้อมชี้ว่านักเตะรายนี้มีศักยภาพที่จะพัฒนาได้อีกมาก ค่าตัวสูงถึง 45 ล้านปอนด์และการแข่งขันกับหลายสโมสรทำให้ดีลการย้ายทีมของมิลอสเคอร์เกสมายังถิ่นแอนฟิลด์ในช่วงซัมเมอร์นี้ยังคงเป็นประเด็นที่ต้องติดตามกันอย่างใกล้ชิดต่อไปนะฮะ ช็อกตลาดนักเตะเสือดังหงข่าวเชลซีลิเวอร์พูลคุยดีลแลกตัวดาร์วินนูนเยสสลับขั้วคริสโตเฟอร์เอ็นกุนคู ตลาดการซื้อขายนักเตะซัมเมอร์นี้อาจจะต้องสั่นสะเทือนนะฮะโอ้โหขนคิงลุกยาบยาบตามให้รุ่นครับรุ่นแน่ที่พี่น้องเมื่อมีรายงานข่าวล่าสุดสุดช็อกแพร่สะพัดถึงความเป็นไปได้ในการทำการดิวแลกเปลี่ยนตัวผู้เล่นดิวครั้งใหญ่ระหว่าง2สโมสรยักษ์ใหญ่แห่งพรีเมียร์ลีกอังกฤษอย่างเชลซีและลิเวอร์พูล โดยมีชื่อ2แนวรุกดังดาร์วิน นูเญซและคริสโตเฟอร์เอ็นคุนคูเข้ามาเกี่ยวข้อง สถานการณ์ของดาร์วิน นูเญซที่แอนฟิลด์ดูเหมือนจะมาถึงทางตันอย่างแท้จริงหลังเจ้าตัวไม่สามารถยกระดับฟอร์มการเล่นให้คงเส้นคงวาได้ตามที่คาดหวังทำให้มีกระแสข่าวลืออย่างหนาหูว่าลิเวอร์พูลพร้อมพิจารณาปล่อยตัวดาวยิงทีมชาติอุรุกวัยรายนี้ในช่วงซัมเมอร์นี้ตามรายงานที่เผยว่าสโมสรคิดเรื่องนี้มาตั้งแต่เดือนมกราคมแล้ว ขณะเดียวกันเชลซีก็ยังคงมองหาการเสริมทัพในแนวรุกและเคยแสดงความสนใจในตัวนูนเยสมาตั้งแต่ปี 2023 โดยตามข้อมูลจากเดอะไทม์ ก็ยังคงจับตาสถานการณ์ของนูนเยสอย่างใกล้ชิดรายงานโดยแอนฟิลด์วัต ประเด็นสำคัญอยู่ที่ฝั่งลิเวอร์พูลนะฮะซึ่งล่าสุดมีรายงานจากฟุตแมกกาโต อ้างว่าหงแดงได้มีการติดต่อตัวแทนของคริสโตเฟอร์เอ็นคุนคูแนวรุกชาวฝรั่งเศสของเชลซีเพื่อสอบถามถึงความเป็นไปได้ในการย้ายทีม แม้เอ็นคุนคูนะครับจะไม่ได้รับโอกาสลงสนามอย่างสม่ำเสมอที่เชลซีแต่เมื่อได้รับโอกาสเขาก็ยังแสดงให้เห็นถึงประสิทธิภาพที่น่าสนใจ มีส่วนร่วมกับประตูสูงถึง 19 ครั้งจากเวลาการลงเล่นเพียง 2,000 นาทีในฤดูกาลนี้ซึ่งถือว่าเป็นค่าเฉลี่ยที่ดีเยี่ยมด้วยความสนใจที่ชัดเจนของทั้งสองสโมสรในตัวผู้เล่นของกันและกันทำให้แนวคิดเรื่องดีลสลับตัวระหว่างนูนเยสกับเอ็นคุนคูกลายเป็นข่าวที่ถูกพูดถึงกันอย่างจริงจังถึงแม้จะเป็นดีลที่บ้าคลั่งและเกิดขึ้นได้ยากในวงการฟุตบอลยุคใหม่ แต่ก็มองว่าเป็นทางออกที่น่าสนใจที่จะช่วยให้ทั้งสองสโมสรสามารถเริ่มต้นกับผู้เล่นคนอื่นได้โดยไม่ต้องมีค่าใช้จ่ายในการซื้อขายตรงๆที่สูงลิ่ว เดี๋ยวนี้ยังคงเป็นเพียงแค่การคาดการณ์ที่อิงจากรายงานข่าวต่างๆแต่หากเกิดขึ้นจริงจะถือเป็นการย้ายทีมครั้งใหญ่ที่สร้างความฮือฮาและสั่นสะเทือนตลาดนักเตะช่วงซัมเมอร์นี้อย่างแน่นอนนะครับ ไม่ควรทำอีกซาลาวอนแฟนบอลลิเวอร์พูลเลิกโห่เทรนต์ ปรามแฟนหง โมซาลานะครับยอดนักเตะลิเวอร์พูลรับผิดหวังที่สาวก The Kop โห่ใส่เทรนต์อเล็กซานเดอร์โน ชี้นักเตะทุ่มเทเพื่อทีมมาโดยตลอดไม่สมควรโดนตอบแทนแบบนี้ พร้อมขอร้องแฟนบอลให้เลิกพฤติกรรมดังกล่าวเพื่อเป็นการอำลานักเตะให้สวยงามที่สุดนะครับ โมซาลานะครับสตาร์ตัวเก่งลิเวอร์พูลออกโรงกระตุ้นแฟนบอลหงแดงทุกคนให้เลิกโห่ใส่เทรนต์อเล็กซานเดอร์โนฟูลแบ็กเท้าช่างทองที่ประกาศอำลาถิ่นแอนฟิลด์หลังจบฤดูกาลนี้ รองเทรนต์นะครับซึ่งเป็นเด็กท้องถิ่นและเป็นสเกลเซอร์พันธุ์แท้จะหมดสัญญาในช่วงซัมเมอร์นี้และย้ายทีมแบบไม่มีค่าตัวโดนสาวก The Kop ส่งเสียงโห่สนั่นแอนฟิลด์ระหว่างเกมที่เสมอกับอาร์เซนอล 2-2 เมื่อสุดสัปดาห์ก่อน ซาร่ายอมรับว่ารู้สึกผิดหวังกับปฏิกิริยาของแฟนบอลลิเวอร์พูลพร้อมเรียกร้องให้ทุกคนเลิกเกลียดเทรนต์อเล็กซานเดอร์โนซึ่งเป็นหนึ่งใน key man คนสำคัญที่ช่วยให้ทีมคว้าแชมป์มามากมายรวมทั้งพรีเมียร์ลีก2สมัยและยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกอีกด้วย แน่นอนผมแปลกใจมากๆเพราะนั่นไม่ใช่สิ่งที่เราทำในฐานะแฟนบอลลิเวอร์พูลแฟนบอลใจร้ายกับเขามากเขาไม่สมควรได้รับสิ่งนั้นเพราะเขาทุ่มเททุกอย่างเพื่อแฟนบอลเราขอบคุณทุกๆคนที่อยู่ที่นี่เสมอแม้ว่าจะมีแค่6เดือนก็ตามลองนึกภาพใครสักคนที่ทุ่มเททุกอย่างมาตลอด20ปีสิมันไม่ควรจะต้องเจอกับเรื่องแบบนี้ ผมหวังว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงในเกมต่อไปทั้งเกมพบกับไบรตันหรือเกมสุดท้ายของซีซั่นด้วยเพราะเขาสมควรได้รับการอำลาที่ดีที่สุดเมื่อจากสโมสรไปเขาทำอะไรได้เยอะแยะมากมายให้กับเมืองเมืองนี้และสโมสรแห่งนี้ นอกจากนี้คิงโมเพิ่งจะขยายสัญญาใหม่ในช่วงท้ายซีซั่นเผยว่าตนเห็นใจอเล็กซานเดอร์โนที่ตัดสินใจอำลาทีมในวัย 26 ปีพร้อมเชื่อว่านักเตะต้องเจอกับแรงกดดันทางด้านจิตใจอย่างมากสำหรับเรื่องนี้บางทีเขาเป็นนักเตะท้องถิ่นที่ดีที่สุดในหน้าประวัติศาสตร์สโมสรและเขาต้องการหาความท้าทายใหม่ เขาต้องการเปลี่ยนแปลงตัวเองหลายๆคนไม่รู้อะไรมากนักเกี่ยวกับเรื่องนี้แต่เขาอยู่กับสโมสรมานานถึง 20 ปีเขาคุยกับผมเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่สุดแสนหนักใจสำหรับใครสักคนที่อยู่กับสโมสรมานานถึง 20 ปีเป็นสถานที่ที่คุณรักที่สุดใช่ผมรักสโมสรนี้แต่การที่ต้องอยู่กับสถานที่เดิมๆมันอาจทำให้คุณมีสภาพจิตใจที่ซึมเศร้าได้เขาอายุ 26 ปีแล้วและคว้าแชมป์ลีก 2 สมัยแล้วมีอะไรให้เขาทำมากกว่านี้อีกไหมผมขออวยพรให้เขาพบกับสิ่งที่ดีที่สุดซาร่ากล่าว สลับตำแหน่งคริสตันชี้โมซาลาเล่นกองหน้าตัวเป้าให้ลิเวอร์พูลได้แน่พร้อมโชว์สถิติหลังข่าวฟิมปงแรงขึ้นเรื่อยๆโมซาลานะครับสตาร์คนสำคัญของลิเวอร์พูลไม่ต้องสงสัยเลยว่าเป็นหนึ่งในนักเตะที่ทำผลงานได้โดดเด่นที่สุดคนหนึ่งของโลกในหลายปีที่ผ่านมาและแน่นอนว่าฤดูกาลนี้เขาก็ยังคงอยู่ในฟอร์มระดับท็อป อย่างไรก็ตามนะครับกระแสข่าวการเสริมทัพของหงส์แดงโดยเฉพาะการตกเป็นข่าวเชื่อมโยงอย่างหนักกับ เจเรมี่ฟิมปงฟูลแบ็กจอมบุกของไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นได้เกิดข้อเสนอแนะที่น่าสนใจเกี่ยวกับตำแหน่งการเล่นของซาร่าที่อาจต้องปรับเปลี่ยนในฤดูกาลหน้าโดยมีการพูดถึงแนวคิดให้เขาย้ายจากปีกขวามาเล่นตรงกลางมากขึ้น ประเด็นนี้นะครับถูกนำมาถกกันในรายการ It's All Kicking Off โดยคริสตันอดีตกองหน้าชื่อดังซึ่งแสดงทัศนะว่าโมซาร่าสามารถเล่นในตำแหน่งกองหน้าตัวเป้าได้อย่างแน่นอนทว่าเขายังคงเชื่อว่าซาร่าอันตรายและมีประสิทธิภาพสูงสุดเมื่อยืนประจำการอยู่บริเวณริมเส้นฝั่งขวามากกว่า เมื่อถูกถามตรงๆว่าทำไมโมซาลาห์ถึงเล่นตรงกลางไม่ได้ซัตตันตอบอย่างตรงไปตรงมาว่าสิ่งที่ผมจะพูดคือผมไม่ได้บอกว่าเขาเล่นตรงกลางไม่ได้โมเล่นตรงกลางได้แน่นอนแต่คุณคิดว่าเจอร์เก้นคล็อปและอาร์เนอ สล็อตไม่ได้คิดถึงเรื่องนั้นหรือถ้าซาร่าเล่นตรงกลางได้ผลดีกว่าพวกเขาคงให้ซาร่าเล่นตรงนั้นไปแล้วพวกคุณกำลังตั้งคำถามกับการตัดสินใจของพวกเขาที่บอกว่าโมซาร่าควรเล่นตรงกลาง การตอบของซัตตันสะท้อนว่าการที่ซาร่าไม่ได้เล่นในตำแหน่งกองหน้าตัวเป้าเป็นหลักในปัจจุบันอาจเป็นเพราะทีมงานสตาฟโค้ชมองแล้วว่าตำแหน่งริมเส้นนั้นดึงศักยภาพของซาร่าออกมาได้ดีที่สุดอย่างไรก็ตามแม้ตำแหน่งถนัดและที่สร้างชื่อคือปีกขวาแต่ซาร่าก็เคยถูกโยกไปเล่นเป็นกองหน้าตัวเป้าอยู่บ้างในอาชีพและสถิติของเขายามลงเล่นในบทบาทนี้ก็ถือว่ายอดเยี่ยมเลยทีเดียวมีดังนี้ สถิติของโมซาลาห์ในตำแหน่งกองหน้านะครับจำนวนเกมที่ลงเล่น 42 เกมยิงไปทั้งหมด 34 ลูกและจำนวน 9 แอสซิสต์นะฮะจากสถิติที่ปรากฏนี้มันน่าประทับใจมากยืนยันได้ว่าซาร่ามีความสามารถในการจบสกอร์ในพื้นที่ตรงกลางได้อย่างมีประสิทธิภาพ การที่ดาร์วิน นูเญซมีแนวโน้มที่จะย้ายออกจากถิ่นแอนฟิลด์ในช่วงซัมเมอร์นี้ยิ่งทำให้ตำแหน่งกองหน้าตัวเป้าว่างลงและแม้คาดการว่าลิเวอร์พูลจะมองหากองหน้าคนใหม่มาทดแทนแต่แนวคิดในการปรับหมากโดยโยกโมซาร่าเข้ามายืนตรงกลางมากขึ้นก็เป็นหนึ่งในทางเลือกที่น่าสนใจในการเพิ่มมิติเกมรุกแม้จะขัดกับหลักการที่ว่าถ้ามันไม่เสียก็อย่าไปซ่อมมันอยู่บ้างก็ตามนะฮะ ฟังคำตอบอาร์เนอร์สล็อตเผยประเด็นฟิมปงพร้อมเปิดใจก่อนพบไบรตัน บอสหงแจ้งชัด อาร์เนอร์สล็อตเนียดโค้ชลิเวอร์พูลนะครับเผยเจมี่ฟิมปงเป้าหมายหลักในการเสริมทัพของหงแดงพร้อมเปิดใจก่อนเกมที่ต้องไปเยือนไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนในวันจันทร์ที่ 19 พฤษภาคมนี้ อาร์เนอร์สล็อตกุนซือหงแดงลิเวอร์พูลนะครับ พาหงแดงลิเวอร์พูลคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกฤดูกาล 2014 ถึง 2015 เปิดใจเกี่ยวกับรายงานที่ระบุว่าทัพหงแดงเตรียมที่จะคว้าตัวเจมี่ฟิมปงฟูลแบ็กฟอร์มร้อนแรงจากเบเยอร์เลเวอร์คูเซ่นในช่วงซัมเมอร์นี้ ลิเวอร์พูลล็อกเป้าคว้าตัวฟิมปงมาเสริมแกร่งหลังจบฤดูกาลนี้เพื่อทดแทนการจากไปของเทนต์อเล็กซานเดอร์โนฟูลแบ็กเท้าช่างทองที่ประกาศเจตนารมณ์อย่างชัดเจนว่าต้องการอำลาถิ่นแอนฟิลด์แบบฟรีเอเย่นต์หลังหมดสัญญากับสโมสร ช่วงที่ผ่านมามีรายงานอย่างต่อเนื่องว่าฟูลแบ็กชาวเนเธอร์แลนด์ใกล้ที่จะย้ายมาร่วมทัพเดอะเรดแล้วโดยสื่อได้โอกาสในการยิงคำถามเกี่ยวกับประเด็นนี้โดยโค้ชอาร์เนอร์สล็อตเผยในงานแถลงข่าวก่อนเกมเยือนไบรตันเมื่อวันที่ 19 พฤษภาคมนี้ว่าเป็นคำถามที่น่าเบื่อโดยตลอดทั้งซีซั่นก็ถามเรื่องการขยายสัญญาส่วนตอนนี้ทุกคนก็อยากรู้ว่าใครจะเข้ามาร่วมทีม เราคงไม่คุยเรื่องนี้กับสื่อจนกระทั่งเราเซ็นสัญญากับพวกเขา และจากนั้นพวกคุณสามารถถามผมได้ทุกเรื่องเลยในประเด็นนี้คอนเนอร์บาร์ลีย์สามารถเล่นตำแหน่งนี้โจโกเมสก็เช่นกันดังนั้นมันไม่ใช่ว่าพอเทนออกไปแล้วผมไม่รู้ว่าจะทำยังไงแต่เรากำลังจับตามองนักเตะที่น่าสนใจที่สามารถยกระดับขุมกำลังของทีมได้ ส่วนกรณีเทนต์อเล็กซานเดอร์โนนะครับจะได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับ2เกมสุดท้ายในซีซั่นนี้หรือไม่โดยกุนซือชาวดัตช์กล่าวว่าก็อย่างที่พวกคุณรู้ผมไม่ได้อยู่ที่นี่ในช่วง 2-3 วันที่ผ่านมาเทนก็เช่นกันดังนั้นวันนี้เป็นวันแรกที่กลับมาซึ่งเป็นการเตรียมความพร้อมสำหรับเกมวันจันทร์เป็นเรื่องยากลำบากสำหรับแชมป์ที่จะลงซ้อมหลายวันติดต่อกันดังนั้นเราต้องมีสมดุลที่ดีเพื่อเตรียมทีมที่ดีในเกมพบกับไบรตันนักเตะเหล่านี้ไม่ค่อยมีเวลาได้พักระหว่างเกมมากนักส่วนทีมอื่นๆอาจจะได้มีเวลาพักบ้างเราเจอกับงานยากลำบากมาตลอดผมอยากทำให้ทุกอย่างเคลียร์ส่วนเทนจะได้มีส่วนในช่วงที่เหลืออยู่ไหมมันเป็นวันแรกที่เรากลับมาซ้อมดังนั้นมันเร็วเกินไปที่จะพูดเกี่ยวกับทีมหรือขุมกำลังทั้งหมดว่าจะเป็นยังไงในช่วงนี้นอกจากนี้โค้ชอาร์เนอร์ยอมรับด้วยว่าเป็นเรื่องยากที่จะกระตุ้นลูกทีมสำหรับ2เกมสุดท้ายเพราะพวกเขาคว้าแชมป์ลีกไปแล้วผมตอบตามตรงว่าใช่ความยากในการกระตุ้นลูกทีมในเกมกับอาร์เซนอลผมเห็นทุกคนในทีมมุ่งมั่นการเล่นตั้งแต่นาทีแรกจนวินาทีสุดท้ายสภาพจิตใจยังคงยอดเยี่ยมสิ่งสำคัญสำหรับเราคือเกมเยือนเชลซีรับมืออาร์เซนอลในบ้านเยือนไบรตันทุกเกมยากลำบากนั่นคือเหตุผลที่ผมมีความสุขที่เราคว้าแชมป์ไปก่อนหน้าเกมเหล่านี้แล้วอาร์เนอร์สล็อตล่ายาวนะฮะ ทำใจอดประธานบาเยิร์นบอกเวียสมีสิทธิ์คุยได้ทุกทีม มาร์ค เอเบิร์กนะครับประธานสโมสรบาเยิร์นมิวนิกพูดถึงฟลอเรียนเวียสกองกลางตัวรุกตัวเก่งของไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นที่มีข่าวเชื่อมโยงกับพวกเขาและล่าสุดก็เพิ่งเดินทางไปอังกฤษเพื่อเจรจากับการย้ายทีมของแมนซิตี้และลิเวอร์พูล ดาวรุ่งในวัย 22 ปีรายนี้ถือเป็นหนึ่งในผู้เล่นกองกลางตัวรุกที่เก่งกาจที่สุดในยุโรปในช่วงไม่กี่ฤดูกาลที่ผ่านมาและดูเหมือนว่ากำลังจะลาเลเวอร์คูเซ่นในช่วงซัมเมอร์นี้แน่นอน โดยเมื่อไม่กี่วันมานี้มีรายงานว่าเวียสและครอบครัวได้เดินทางไปอังกฤษเพื่อพบปะกับตัวแทนของแมนซิตี้และลิเวอร์พูลซึ่งแอร์เบิร์กเองก็ยอมรับว่าเวียสมีสิทธิ์ที่จะได้ไปพูดคุยกับสโมสรไหนก็ตามที่เขาต้องการแม้ก่อนหน้านี้จะมีข่าวว่าเจ้าตัวเคยให้สัญญาว่าจะย้ายมาเล่นให้กับไบเยิร์นมิวนิกหากอำลาเลเวอร์คูเซ่นก็ตาม หากฟลอเรียนเวียสนะครับและครอบครัวของเขาเดินทางมาที่นี่พวกเขาก็จะมีเหตุผลของพวกเขาเองไม่ใช่เรื่องของเราที่จะแสดงความคิดเห็นในเรื่องนี้ฟลอเรียนเวียสมีอิสระที่จะไปเยือนลิเวอร์พูลแมนซิตี้มาดริดหรือที่ใดก็ได้ในโลกใบนี้ได้กับครอบครัวและเพื่อนเพื่อนของเขานะฮะโอ้โห ด่วนสล็อตไม่เชื่อมั่นแล้วอดีตแข้งเชื่อนูนเยสโดนขายออกช่วงซัมเมอร์นี้แน่ ดีนซอนเดอร์อดีตกองหน้าลิเวอร์พูลเชื่อว่าดาร์วินนูนเยสจะถูกขายออกจากถิ่นแอนฟิลด์ในช่วงซัมเมอร์นี้แน่นอนแม้เจ้าตัวจะทุ่มเททำงานหนักเพื่อทีมแต่ฟอร์มทำประตูกลับไม่ได้สะท้อนถึงสิ่งนั้นเพราะจนทำให้อาร์เนอร์สล็อตไม่เชื่อมั่นเขาอีกต่อไปนูนเยสมีบทบาทเพียงเล็กน้อยในฤดูกาลนี้ที่ลิเวอร์พูลคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกซึ่งซอนเดอร์เองก็ยอมรับว่าเขายังหาสาเหตุไม่ได้นะครับว่าทำไมผลงานของนักเตะทีมชาติอุรุกวัยรายนี้นั้นถึงไม่เป็นไปตามที่คาดหวังผมไม่แน่ใจว่าทำไมทุกอย่างถึงไม่ลงตัวกับดาร์วินนูนเยสที่ลิเวอร์พูลเพราะเขาเป็นคนทำงานหนักเขาเป็นหนึ่งในนักเตะตรงนั้นแน่นอนอดีตกองหน้าชาวเวลกล่าวแต่เขาต้องยิงประตูให้มากกว่านี้และผมไม่คิดว่าอาร์เนอร์สล็อตจะยืนหยัดเพื่อเขาต่อไปตามสิ่งที่ผมเห็นในบทสัมภาษณ์ของสล็อตบางครั้งคุณก็สามารถบอกได้ว่าเมื่อไหร่ที่ผู้จัดการทีมสูญเสียความเชื่อมั่นในตัวผู้เล่นและผมคิดว่านั่นเป็นกรณีของนูนเยส ผมคิดว่าจากเกมของนูนเยสในช่วงนี้คุณคงบอกได้ว่าเขากำลังคิดที่จะย้ายทีมแล้วก็น่ามักจะหงอนเมื่อสิ่งต่างๆไม่เป็นไปตามความคาดหวังและเขาก็แทบไม่ได้ลงสนามเป็นตัวจริงเลยหรือมีส่วนร่วมกับทีมมากนักแต่ผมคงไม่แปลกใจเลยหากเขาย้ายทีมเขายิงประตูได้มากมายเพราะเขาแสดงให้เห็นเป็นในๆว่าเขามีเครื่องมือในการจบสกอร์ผมจินตนาการว่าลิเวอร์พูลจะขายเขาเพื่อนำเงินไปซื้อกองหน้าคนอื่นนะฮะก็แน่นอนนะฮะน้องนุ่นเนี่ยพยายามแล้วนะครับแต่ยัง ไม่ตอบโจทย์นะครับอาร์เนอร์สล็อตน่าจะขายเพื่อนำเงินตรงนี้เนี่ยมาซื้อแนวรุกคนอื่นนะครับก็ข่าวเนี่ยมีแต่ข่าวจะย้ายออกเลยนะฮะไม่มีข่าวที่จะอยู่ต่อเลยนะฮะ นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลนะฮะท่านผู้ชมซึ่งเป็นรอบเช้าของวันที่17พฤษภาคมนะครับ ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ